ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูเปอร์แฟรงค์อาฮาจะเป็นยังไงถ้าเหล่ามอนสเตอร์ใน Palworld เข้ามาบุกในโลกแห่ง Roblox และจะเป็นยังไงถ้าเหล่ากองทัพ Palworld จะต้องมาต่อสู้กับกองทัพ noob ว้าว มันจะต้องบันเทิงแน่นอน ไปดูกันดีกว่าฮะว่ามันจะเป็นยังไง Let's go โฮ้ยพี่หลอก
เฮ้ย husky ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Palworld
เฮ้ย นี่มันเป็นเกมเอิมเอิมพาว Roblox พี่เหรอ
ก็ใช่ไง
ลูกพี่ดูข้างหลังดิหอคอยนี่คุ้นตาไหม
หอคอยที่เราเข้าไปเกือบตุยเย่กันหลายครั้ง
หอคอยป่าบอสนั่นเอง เกมนี้เป็นเกมที่เหล่ามอนสเตอร์จาก Palworld จะเข้ามาบุกใน Roblox เหรอลูกพี่พร้อมไปตะลุยกับ husky ไอ้ยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเลยเหรอ husky มี monster หนึ่งตัวเป็นลิงแดง <laughs> ถือหนังกระติกเนี่ย
เฮ้ย เราต้องเบียวไว้ก่อนพี่เหรอ
ไอตัวนี้มันชื่ออะไรนะแทนซี่หรือเปล่าวะ
ชื่อพี่เหรอ
ไอหมา ไอหมาก็
ระดับเราแล้วแน่นอน easy
มันจะสู้ได้จริงเหรอวะ husky
เฮ้ย ลูกพี่เชื่อมัน นั่นไงลูกพี่นั่นคือบ้านที่เป็นหอคอยที่เราต้องปกป้อง
จะเออ husky จะสู้ได้จริงเหรอเรามีลิงหน้าโง่อยู่ตัวเดียว
นี่เลยวางลิง โอ้โห ลิงแลมโบ้พี่เหรอ
ลิงแลมโบ้แล้วหน้าเหมือนตุ๊กตางานวัดห้าบาทเลยวะ
นี่ไงมันอัพได้พี่หรอก ว้าว ลูกพี่เอามาวางดักหน้าปากซอยเป็นเพื่อน husky แล้วเข้า
ได้เลย husky แต่แป๊บหนึ่งนะไอ้ไอ้ลิงตัวนี้มันเป็นลิงธาตุลมสีเขียวไม่เหรอแล้วทำไมหัวมันตั้งเป็นไฟอย่างงี้วะเนี่ย
มันควรจะต้องเป็นลิงเขียวแต่นี่ของใส่หลบลิขสิทธิ์พี่เหรอ
<laughs>
ว้าว มันหลุดไปสองตัวแล้ว
เฮ้ยไม่ต้องห่วง husky ฉันยังมีอยู่
ลูกพี่หมา auto skip เลยละกัน
ได้เลยจัดไปเราแข็งแกร่งอยู่แล้ว husky ไม่กลัวหรอก
ลูกพี่เมื่อกี้มันเป็น easy แน่นอน
นั่นนะสิฮัสเฮ้ยมันเริ่มเยอะว่ะอัปเกรดก่อนเจ๊กึกนี่เพิ่มความรุนแรงในการทำ damage
ลูกพี่มาใส่ชุดเกราะมาด้วยอัศวิน noob อะ
ทำไมมันใส่แค่เสื้อกล้ามกับกางเกงวะ husky
อ๋อโนมีตัววิ่งเร็วด้วย โอ้ว้าวงานงอกพี่เหรอ
noob speed ว่ะเอ้ยไม่เป็นไรเรายังแข็งแกร่งอยู่
ลูกพี่มันมีกี่ wave อะ
อ่าไม่สิบก็ยี่สิบว่ะ husky ฉันว่านะ
สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบ
อ่ะสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบช่วยผมด้วยผมติดอยู่ในลิฟต์อะไรอ่ะ
เฮ้อ
Commander Noob ว่ะ husky นี่ยังไม่คอรนามือเราเลยดูดิขนาดเรามีลิงกระจอกหน้าโง่ตัวเดียวได้เนี่ย
เฮ้ยหมาเชื่อมั่นแค่ easy เราต้องเอาอยู่ดิพี่เหรอเอาไม่อยู่นี่ ไอ เอฟ ซี เนาะ
เล่น easy โมอย่างกับเล่นระดับ ultimate
แต่แบบว่าบทเรียนจากการเล่น Tower Defense ของเราคืออย่าประมาทนะพี่
บอกใครบอกตัวเองหรือเปล่า
เฮ้ยบอกพี่เหรอ
บอกตัวเองหรือเปล่า husky ฉันไม่เคยขี้โม้อยู่แล้วมีแกนั่นแหละ
เฮ้ยพี่เราก็ขี้โม้ว่าจะมาโม้ปุกบาลแตกโหมาแบบบุฟเฟ่พี่เหรอ
ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว no problem
จัดการเลยแลมโบ้จ๋อ
ของแท้ของแท้บอกแล้วว่าของแท้
เออลูกพี่ฟังไกลๆเสียงปืนรวมๆกันเหมือนเสียงประทัดตรุษจีนเลยอะ
husky ใช่เลยนี่เลยภาพจำยังชัดเจนตื่นมาเจออาม่าจุดประทัดตรุษจีนตอนเช้า
สิงโตจีนต้องมาแล้วพี่ล็อกตึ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 ก
ตุ้ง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 
ตึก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  ลูกไปแป๊บเดียว wave สิบห้าแล้วเราแขวแก้วหมอ
อันแน่นอนซิไม่มีตัวอะไรที่มันแบบยากกว่านี้แล้ววะเนี่ยโอ้มันง่ายว่ะ husky
ลูกพี่หมามีปัญหานิดหน่อย
ปัญหาอะไรเยอะแยะ
หมาสับสนว่าตัวไหนของหมาตัวไหนของพี่เหรอ
แกก็ดูชื่อดิชื่อเขียวเขียวของแก
ก็ก็มันดูยักษ์โอ้นอนนูบยักษ์พี่เหรอ
มาปุ๊บก็ดมดินปั๊บเป็นไงล่ะ
เราแขวแก้ว
ไม่ว่าตัวอะไรจะออกมาก็ออกมาดมดินและกินฝุ่น
เวฟสิบเจ็ดอย่างรวดเร็วพี่เหรอ
อันแน่นอนสิล่ะ
เฮ้ยจริงๆในห้องเนี่ยมันเข้ามาได้ต้องสี่คนนะทุกคนแต่นี่เรามากันแค่สองคนเออ
โอ้ no
เฮ้ยเรายังอยู่เราแข็งพี่เหรอ
ไม่มีปัญหาออกมาดมดินกินฝุ่นกันให้หมด
โป๊ะปังโป๊ะปัง
อืมกินประทัดตรุษจีนไปซะอ่ะโอ้อุ๊ยอุ๊ย
โอ้ยอุ้ยเอาเอาเอาเจ๊
เกือบหลุดโค้งนี้ไปงานสักข้าวแน่นอนฮัสโก้หมูฮัสเก้
ข้างหลังนั่นนะมีเปียวเงาอยู่สองตัวเองพี่เหรอ
วางให้หมดเลยแล้วกันเพื่อความชัวร์และไม่มัวนิ่มอุ๊ยอุ๊ยคิง noob husky มันมาแล้วคิง noob
โอ้นกมากำขาย
อด <laughs> อุ๊ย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 เอาเรื่องแล้ว husky เอาละสิ
งานงอกแล้วพี่เหรอ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งถอดใจ husky
แล้วให้ถอดอะไรแล้วถอดกางเกงเหรอ
ถอดกางเกงในไปก่อนแล้วกันอืม husky
นินเนจอนมุมตึก
husky oh no oh no
ก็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 พี่หรอกอะ
no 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 ขายก่อนขายรัวๆ
ลูกไม่ขายเร็วเข้ามาไม่มีจังหวะให้ย้อนกลับไปแล้ว
โอ้โหมือเป็นระวิงแล้วเนี่ย
ลูกไปแล้วมันจะถึงบ้านแล้วโอ้ว้าวงานสงอ
อย่างอย่าเพิ่งถอดใจ husky บอกเลยว่าเดี๋ยวฉันปกป้องเอง
บ้านแตก ไอ เอฟ ซี
บ้านเราเลือดตั้งห้าร้อยมันน่าจะไม่เป็นไรหรอกมั้ง husky เย้
เจ
ว้าว easy ก็ภูมิใจ
ห้อยหลวงปู่อะไรมาไม่รู้รอดเฉยถึงเวลามาหาพาวดีๆแล้วพี่ลองดูข้างหลัง
ว้าวสุดยอดเรามีตังค์เท่าไหร่
ร้อยเก้าสิบ
เปิดได้กี่ตัววะตัวเดียว
ฟองฟองเดียว
ไก่แน่นอน husky แก
ทุกคนดูดิมันมีไก่มีจิ้งจอกไฟมีตัวอะไรก็ไม่รู้แล้วก็มีไดโนเสาร์ยางลบกับเออปิกาจูที่ผสมกับโตโตโล
ไอตัวนั้นชิเล่ป่ะวะ
จริงด้วยพี่เรามันเหมือนชิเล่เลยอะแล้วก็มีน้องนกไฟที่หมาเพิ่งฟักได้ด้วย
จัดไป husky แกก่อนเลย
ขอของดีหน่อยว้าวไก่
<laughs> ว่าแล้ว husky นี่แกดูลูกพี่ซะดูเป็นตัวอย่างนะว่าของดีๆเขาเปิดกัน
ลูกพี่ก็ได้ไก่เหรอ
กิน เค เอฟ ซี ไหม husky
หมาไม่ยอม
ไม่ยอมได้ไงหมดตังค์แล้วก็ต้องยอมอ่ะ
ด้วยอำนาจแห่งการเติม Robux
อีกแล้วเหรอ
นี่เลยสี่สิบเก้า Robux สองร้อยเหรียญมาขออีกสองตัวขอของดีหน่อยว้าวจิ้งจอกไฟก็ยังดีอ่ะพี่
ดียังไม่ใช่ไก่อ่ะ
ขอไล่จูต
ไก่เหรอ
ลูกพี่หมอไม่เติมแล้ว
<laughs> โถไอหมาที่น่าสงสาร
ฮือฮือฮือฮ่าฮ่าฮ่าลูกพี่
หัวเราะแบบนี้อย่าบวกนะ
ของมันต้องมี
<laughs> อะไรวะมันต้องมีอะไร
กล่องอันเนี้ยมันได้ตัวหล่อเท่ด้วยอะพี่เหรอ
อย่าบอกนะว่าแกจะเปิดกล่องสองร้อยสี่สิบเก้า Robux อย่างนั้นเหรอ
ชิงช
<laughs> มัน มันไม่รอให้เราเตือนก่อนเลยเว้ย
ว้าวดูจำนวนเงินที่หายไปสิ เจ๊เจ๊ตบกระโหลกแน่นอน
husky ฉันได้ไก่อีกหนึ่งตัว husky ฉันได้ไก่อีกสองตัว
ว้าวลูกกูพี่ทุกคนดู มันอยู่ในกระเป๋า ว้าวพี่ลองหมาไปตังอีกพันหนึ่งงั้นหมาเปิดได้อีกกดแบบบุฟเฟ่ ว้าวซ้ำตัวเดิม ว้าวไก่อีกแล้ว ว้าวไก่อีกแล้วลูกกูไม่มาจะได้แต่ไก่ไม่ได้ถึงหมาจะชอบกินบอนชอนแต่มันกากเกินไป เออไป
ฉันก็ไก่รัวๆเหมือนกัน husky
มาได้แต่ไก่กับจิ้งจอกไฟ
<laughs> ไม่ไหวแล้ว husky ฉันซื้อน้องเหมียวมาด้วยราคา เก้าสิบเก้า Robux
ลูกไม่มาได้ชิเล่
สู้สยอดไปเลย husky ขอไดโนเสาร์ยางลบหน่อยดิขอไดโนเสาร์ยางลบ
มาได้ชิเล่สองตัว
ขอไดโนเสาร์ยางลบหรือไม่ก็นี่เลยไลจู
ลูกไม่มาได้ไดโนเสาร์ยางลบ
สุดยอดคุ้มตังค์แล้ว husky ไม่เกลือแล้วไม่กาชาน้ำปลาพริกอีกต่อไป
หลังจากหมด Robux ไปสามร้อยกว่าลูกกูพี่พูดเลยตอนนี้หมาดูแขวแก้วมา
เอาจัดไป husky คราวนี้ลุยกันเลยลุยแบบโหดๆเลยไป
เฮ้ยคราวนี้เรามาจัดเต็มแบบนี้เราต้องลอง hard กันพี่เหรอ
ฮะ hard เลยเหรอมันจะดีเหรอ husky
เฮ้ยดูลูกกระจอกข้างล่างของ husky ซะก่อนแขวแก้วมา
แน่ใจเหรอ
จะแน่ใจ
มาก็มาแล้วอ่ะลุยไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้ว husky
พี่หมอไม่มีตังค์หมอต้องวางลิงจ่อเจ๊ยกๆก่อน
นี่ฉันมีอะไรให้แกดูด้วยจัดไปเจ๊กกึกโอ้ยโอ้ยมันเร็วจังอะ
ก็พี่ล็อกอะ
โอ้ no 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 husky ไม่ให้ตั้งตัวกันก่อนเลย
เฮ้ยหมาจะวางนี่เลยจิ้งจอกไฟพี่ลองดู
งั้นฉันจะวางนี่เลยปิกาจูเอ้ยไม่ใช่สปาร์กิตนี่แอบไปเปิดมันได้ตะกี้ husky
ว้าวปูกระจิกทำไมหน้าดำจังเลยไปเผาถ่านมาเหรอจ๊ะ
เออเขาสลับสีไงหลีกเลี่ยงลิขสิทธิ์เข้าใจปะ
ลูกพี่ดูไดโนเสาร์ยังลบของ husky
ส่วนฉันจะวางน้องเหมียวเพื่อ
ลูกพี่จะให้มันมาสิงกันทำไม
ไอ้บาโง่ไดโนเสาร์ทำอะไรได้วะ husky
มันยังไม่มีตัวไหนมาถึงเลยไงพี่
อ๋อส่วนน้องแมวเพิ่มเงินที่เราจะได้รับต่อรอบ husky นี่เลยงั้นอัปเกรดเยอะๆเลย
ลูกพี่หมอวางตัวนี้ได้แล้วเดี๋ยวลูกพี่ดู
ไหนวะ
เฮ้ยจ้า
โจ้สุดยอดนี่เป็นแพะไฟ
มันไม่ได้โจมตีสักทีไอ้โลกอนกับไอ้ปิกาจูเนี่ยมันเก็บหมดเลยอะพี่เหรอ
ตอนนี้มันเอาหน้าไปงั้นแหละ husky นี่ไงมันโจมตีแล้วว้าว
ว้าวปล่อยลูกไฟ
และไอไดโนเสาร์ยักษ์ลบแกทำอะไรวะหันตูดให้กับศัตรู
นั่นไงมันสวบแล้วพี่ล็อกหนีน่ะสวบ
ไว้มันพ่นน้ำลาย <laughs> ท่ามันคือท่าพ่นน้ำลายชัดๆเลยดูดิ
ลูกพี่ดูลูกพี่ดูน้องชิเล่นี่เน่
โอ้โหของมันเยอะเว้ยคุณผู้ชมครับของมันเยอะมันขิงใหญ่เลย
ว้าวอัพใช้เงินเยอะมากเลยพี่หรอก
ฉันอัพปูกระจิกปิกาจูก่อนเลยนี่ให้สายฟ้ามันช็อตแรงยิ่งจะขึ้น
หนินเนี่ยอัพน้องจิ้งจอกไฟ
ช็อตทีละพันแปดและ husky น้องปูกระจิกของฉัน
แล้วต้องไม่ประมาทแล้วเดี๋ยวท้ายเกมมันจะโหดมาก
เออจริงด้วย
เพื่อความชัวร์หมาจะแบบว่าแบบว่าวางไดโนเสาร์ยังลบดักไว้ตรงนี้อีกตัว ทำไมชิเล่เลเวลสอง damage แค่สองร้อยแต่จิ้งจอกไฟเลเวลสอง damage สามร้อยอะพี่เหรอ
แกต้องอัพสเกตเขาก่อนไง husky
มาก็อัพแล้วเลเวลสองทั้งคู่นะพี่เหรอ
ฉันก็ไม่รู้ว่ะ husky
ว้าวพี่ล็อกตัวนี้ damage สูงสุดมันได้แค่หกพันอะ
อ๋ออย่างนั้นเอง
นี่เลยอัพไดโนเสาร์อย่างลบ
ในไดโนเสาร์ damage สูงสุดเท่าไหร่วะ
มันก็ไม่รู้
อัพจี husky รออะไรล่ะรอใครตัดริบบิ้น
นี่เนี่ยอัพไดโนเสาร์ไดโนเสาร์มันแพงเป็นจำนวนมากพี่เราต้องเข้าใจ
แกไม่มีแมวนี่เองแมวเนี่ยทำให้เรารวยทำให้เรารวยล่ำเลยแหละบอกเลย
นี่เลยหมาอัพน้องจิ้งจอกไฟน้องจิ้งจอกไฟโจมตีสูงสุดได้แปดร้อยพี่เหรอ
สุดยอดจริงๆ
ไหนดูน้องชิเล่ว้าวน้องชิเล่ใช้ต้องพันห้าในการอัพพี่ โอ้ว้าวนี่มันอะไรโอ้โหพี่ล็อกหลุดมาแล้วทหาร oh no นี่มันตัวอะไร
ไอ้นี่มันตัวใหม่ husky โอ้โหมีหูด้วย
นินเนี่ยอัพไดโนเสาร์ยังลบ
มนุษย์หมาป่า husky มนุษย์หมาป่า noob อุ๊ยเริ่มเยอะว่ะอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเออ husky มันจะบอกอะ
ว่าไงอะ
ของฉันเต็มพิกัดแล้วว่ะ
ว้าวงานสงอกมากเลยพี่เหรอ
แกต้องแบกแล้วล่ะแกต้อง carry แล้วล่ะ husky
เฮ้ยลูกพี่เชื่อมั่นในตัว husky ได้เลยอะ
ไม่ค่อยอยากจะเชื่อเท่าไหร่เลย
เฮ้ยลูกพี่ต้องเชื่อ
ราคาคุยแก
ตัวนี้พลังโจมตีหกพันเลยนะพี่เหรอ
แต่มันตีช้าเหลือเกิน husky
ก็ก็ก็มันเมื่อย
โอ้ยไอ้นี่เหลือเหลือสองหมื่นกว่า husky มันจะมันจะหลุดไปแล้ว
เฮ้ยเชื่อมั่นในไดโนเสาร์ยังลบสิพี่เหรอ
เอ้ยยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ wave สิบเก้าแล้วเว้ยโอ้ตรงนี้ <laughs> ตรงนี้อะไรก็ไม่ได้ husky แสงแวววับระยับตามาก
นี่เนี่ยหมาอัพน้องชิลเล่ขั้นสุดยอด
มันมี noob แฮร์รี่พอตเตอร์ด้วย husky
เออยังไม่ถึงขั้นสุดยอดเลยนี่นะว้าวดงไก่พี่เราก็แขวแก้วใช้ได้
ไก่ได้นะไก่กระจอกกระตายว้าว husky noob แฮร์รี่พอตเตอร์กำลังจะ
โอ้ no มันหลุดไปตั้งแต่เมื่อไหร่อะ
โอ้ no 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 no
ว้าวคิง noob มาแบบต่อเนื่องหมาจะอัพชิเล่เป็นขั้นสุดพี่ลองหมาอยากรู้ว่าน้องจะตีแรงแค่ไหน
บอกเลยพวกเรามันของแท้
ของแท้จริงเหรอ
ตุเย่ของแท้
ว้าวพลังโจมตีชิเล่อ่อนดอยอ่ะพี่เหรอ
เฮ้ยโอ้โหศัตรูเริ่มอัปเกรดมีทหงทหารใส่ชุดกงใส่ชุดเกราะ husky โอ้โหมีมีนิวเคลียร์ noob ด้วย
ว้าวเข้ามาซ้อนกันแบบอีลุงตุงนังดูไม่รู้เรื่องเลย
โอ้โห husky มองอะไรไม่ออกเลยตัวไหนตัวฉันตัวไหนตัวแกวะเนี่ย
เอานอหลุดไปหนึ่งตัวตัวอะไรอะ
noob ขี่โถส้วมเหรอ
floating noob noob บินได้พี่เหรอ
ว้าว noob ขี่เมฆว่ะ husky
wave ที่ยี่สิบแปดแล้วทุกคน
มันจะอีกกี่ wave วะเนี่ย
มันก็ไม่รู้โอ้นอตัวใหญ่มันมาเป็นหน้ากระดานเลยพี่เหรอ
ฮึ เอาละสิเอาละสิ
เฮ้ยพี่เราก็ต้องมีความเชื่อมั่นในปกติของเรา
เชื่อมั่นว่า
เราต้องรอดแน่นอน
ใช่เหรอวะ
นี่ไงเห็นไหมเราเอาอยู่จริงด้วยพี่เราเราแขวแก้วหมอ
ยังไม่หมดมันมี noob บินได้อีกตัวหนึ่งเนี่ย
นี่ไง
สามสิบเอ็ดแล้วยังไม่หมดเลย husky มีห้าสิบ wave แน่เลยวะ husky
เฮ้ยมาลืมอัพไดโนเสาร์ยังลบตัวแรกได้ไงไดโนเสาร์ยังลบยังอัพได้เรื่อยๆเลยพี่เรามันแขวแก้ว
ไหนว้าตอนนี้พลังโจมตีมัน สี่พันห้าร้อย แล้ว husky
ใช้อีกตั้งสามพันในการอัพอะพี่
ไม่มีแล้วเหรอ
พอมีพันเดียว
ว้าวฉันอยากจะแบ่งตังค์ให้แกเหลือเกินจะมีหมื่นเจ็ดเนี่ย
ยอกมาขอตังค์หน่อย
เอาไปเลยให้หมดเลย
มันให้กันไม่ได้ โอ้น้องมันมีตัวใหม่มานินจาข้างหลังอีกตัว
อืมนินจา noob มาก็จูบพื้นอยู่ดีแหละวอกละมันของแท้แท้ว่า
นี่เลยหมาอัพไดโนเสาร์ยังลบขั้นสุดยอดแล้วพี่เหรอ
ยาวไปหมดอีกไหนพลังเท่าไหร่
พลังโจมตีห้าพัน
ว้าสุดยอดโอ้ my god จริงๆ
ดูไม่รู้เรื่อง
ทะลวงมันให้ทะลุอย่างไม่หยุดยั้ง
จะ wave สี่สิบแล้วลูกพี่มาลุ้นกันว่ามันจะมีบอสหรือเปล่าเลเวลนี้
โอ้โหไม่รู้จะถึงบอสหรือเปล่าเนี่ยชะตากรรม
โอ้ว้าวพี่เหรอ
husky เหมือน <laughs> เหมือนชะตาเรากำลังจะขาดหรือเปล่าวะ
เหมือนงานจะงอกนิดหน่อย
นิดหน่อยอย่างนั้นเหรอ husky เต็มเต็มเลยแหละไม่นิดหน่อยหรอก
ว้าวพี่ลองมาวางไม่ได้แล้วอะ
ฉันก็วางไม่ได้นะ husky หมดโควต้า
ตัวนี้เลือดเท่าไหร่ว้าวสี่พันบ้านเราไม่เลือดห้าร้อยพี่ลองงานจะงอก
โอ้ no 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 บ้าน
เอามากดผิดด้วยพี่เหรอ
ยังอยู่ ยังอยู่ husky บ้านเรายังอึดอยู่
ลูกพี่หมาจะกดอัพแต่หมาไปกดขาย
no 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 สู้เขาแล้วก้าว
เจโอไดโนเสาร์ยังลบสู้ชีวิต
บอกแล้วมีห้าสิบ wave
เราจะไปถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้พี่
เออฉันว่าถึง husky
ถึง wave ที่ห้าสิบเหรอ
ถึงสวรรค์แน่นอน
ไอตัวนั่นไอนินจาน่ะมันจะโดนไดโนเสาร์ยังลบกำจัดได้หรือเปล่า
<laughs> น่าจะได้แหละ
น่าจะได้ที่แปลว่า
ได้
ลูกพี่มาดูกันว่ามันจะกำจัดได้ไหมโจมตีเข้าไปไดโนเสาร์ยังลบ
ทุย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 แล้วเข้าอุ๊ยอุ๊ย
โอ้โน
no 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 no
โนนั่นยังอยู่พี่หรอก
ครึ่งหนึ่งแหละตัวอะไรวะเนี่ยโอ้ย demon noob อืมผิดมาผิดเรื่องหรือเปล่ามาไปเรื่องซื้อยาโคนุ่นไป
ว้าวดูเลือดมันดิพี่หรอก
เหลือเท่าไหร่วะเหลือเป็นแสนอะ
เฮ้อว้าวลูกพี่หมารู้สึกเป็นเหียที่ได้ร่วมรบนะ
ว้าว husky เหมือนจะเหลือสองแสนถ้าฉันนับเลขไม่ผิด
และถ้านับผิดเหรอ
ก็สองแสนอยู่ดี
อ๋อนอนหลุดกันมาเป็นเบื่อเลยพี่หรอกเฮ้อ เฮ้อ
<laughs> ใครกดหมด hard วะเนี่ย
ก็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 พี่หรอกอะ
อีกแล้วอ่ะ
ก็พี่หลอกไปห้าม husky สู้เขานะไดโนเสาร์ยังลบ
มายืนตามความเคารพอิรัชัยมัสเส
ตือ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 โอ้โอ้ยังอยู่พี่หรอก
ยังอยู่อะไรละมันตาหน้ากันเข้ามาอีกตั้งสามสี่ตัวเนี่ย
เรากำลังจะ
มายืนทำความเคารพ
ตุยเอเบ นั่นแหละทุกคนถ้าทุกคนอยากให้เรามาล้างแค้นล้างมือล้างตาล้างตูดกันอีกก็คอมเมนต์มาบอกกันเยอะๆนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมาและก็ลูกพี่ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
ห้ามแล้วเคยฟังไหม
ก็ไม่หรอก